แล้วก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักจากทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะ วันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะ วันนี้กลับมากับเกมเสือโชคดีนะ หรือว่า Fortune Tiger ในวันนี้มากับเครดิตฟรี 30 บาทนะ เครดิตฟรี 30 บาทนะ ดูซิวันนี้จะมีลุ้นสักหน่อยไหม ยังไง ยังไง อือหืออือหือ อือหืออือหือ ไหลรัวๆเลยฮะแต่ไหลออกนะไม่ได้ไหลเข้าไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะมาว่ะมาว่ะมาเร็วมากนะวันนี้มาเร็วมากนะ สวยงามครับผม3 บาท 30 บาทได้อยู่ ได้อยู่เครดิตฟรี30กติกาเดิมนะฮะทำยอด300ถอนได้30เหมือนเดิมนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กติกาใหม่ เครดิตฟรี300ถุยเครดิตฟรี30ทำยอด300ถอนเท่าไหร่ก็ได้ ยังไงผมว่า <laughs> ก็ดวงมานะ ยังไงวันนี้ก็ได้ถอนแน่นอนอยู่แล้วนะ เออหือ ยังงุยฮือจะยังงุยฮือ ยังงุยฮือ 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 โอ้ย ถามจริงดูวะ ถามจริงดูวะ ก้อนตูก้อนตัว20ก้อนตัว20ได้ไหมเนี่ย ดูทรงว่าเหมือนจะ รอดไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเบ็ด3ไปเลยแล้วกันคนดูหัวร้อนหัวร้อน หัวร้อน เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดี เอาดี โอ้ย ยังไงเนี่ยยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เออ มันได้อย่างนี้หน่อยมันได้อย่างนี้หน่อยคนดูทำเป็นเล่นไป โอ้น้ำตาจะไหล ยังไงยังไง โอ้ยว่าแต่300เลยตอนนี้เอาคือ30ขึ้นมาก่อนเนี่ย อือหืออือหืออือหือโอ้ย ไม่ได้ลงหรอกคลิปนี้ ไม่เอา มาผมเติมดีกว่าหัวร้อนละ ผมไปเติมดีกว่า มา เอาใหม่สิเอาใหม่สิ bet 5ไปเลยครับ bet 5ครับ bet 5ไปเลยครับ โอ้หรือเครดิตฟรีจะไม่ใช่ทางของเราต้องดู นี่เติมไม่รับโปรด้วยเติมมา100 บาท ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไม่ได้นะโหตอนนี้ โอ้เริ่มอุ่นๆหน่อยๆแล้ว เริ่มอุ่นหน่อยๆแล้ว เปิดโบเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์กลับมาแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ยังไงเนี่ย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  โอ้โห หมดไปอีก100สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง มาเถอะนี่มา ไม่ไหวผมไม่ไหวกลับมาแล้วนะ เครดิตฟรีก็ไม่เข้าเติมไปอีก100ก็ไม่เข้า อ่ะผมใส่ดอกสุดท้ายละ300เข้าไม่เข้า อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เอาดี โอ้ยเกินไป ทำกันเกินไป สวยมา สวยงามมา มา มา สวยงามครับ 1,000 ครับผม ทุนเท่าไหร่ทุนเขา400อ่ะตีกลมๆว่าทุนเรา400นะ ดูสิว่าทุน400ของเรานั้นมันจะแตกไม่แตกนะ ตอนนี้กำไรละที่แน่ๆตอนนี้กำไรละประมาณ800นะ แต่ว่าจะได้เท่าไหร่กันเชียว โอ้โหเอาใจหายใจคว่ำหมดนะคนดูนะ ใส่เครดิตฟรีก็เสียนะฮะ เติมเองไปอีก100ก็เสียอย่างรวดเร็วนะฮะตอนนี้ใส่เต็มที่มาเลย300อ่ะ ดูสิมันจะใส่ให้ได้หรือเปล่านะ มันไม่โดดเลยเหรอคนดูเอาดี แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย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 ไม่โดด งง ยังคงงงสับสนนะเพลงอะไร โอ้ ตอนนี้ก็เสือไหลครับเสือไหลครับผม เท่าไหร่ดี ปิด10ไปแล้วกัน80หมุนไปขำๆ เฮ้ย มันจะโดดมันก็ไม่โดดนะเนาะ
Yeah.
มาหน่อยหนุ่มไอเสือ เท่าไหร่ซองใหญ่ปะเนี่ยซองใหญ่ปะเนี่ยวายมาสวยยังไงเอ้ยนิดเดียวอีกดอกเดียวสองอันสองอัน อันเดียว สวยนี่ไงนี่ไงนี่ไง1,000นี่ไง1,000มาว่า2,000 2,000แล้วเป็นไงครับท่านผู้ชมโอเคโอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก็พอดูแต่ก็ 2,000 กำไรละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะ